วาสนาใครก็วาสนามัน บุญใคร บุญมัน กรรมใคร กรรมมัน กิเลสใคร กิเลสมัน และทุกข์ใครก็ทุกข์มัน ทำไว้เถิดความดีไม่มีขาย ใครอยากได้ต้องทำเอง ทำแทนกันไม่ได้ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงการถอนคำอธิษฐานหากใครมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าใครที่ทำงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพ ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง และขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลัง สีพึ่งเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำมันสาธิกาซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกตามตำราพิธีโบราณ การทำพิธีกรรมจุดยันเทียนเฉพาะบุคคล เพื่อเสริมดวงชะตาการลงณหน้าทองลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ และยังได้มีการเขียนผ้ายันมงคล ซึ่งเป็นการออกแบบผ้ายันเฉพาะบุคคลตามวันเดือนปีเกิด เพื่อเสริมดวงเสริมบารมี หากสนใจขอเช่าบูชา สามารถแจ้งได้มาที่เพจดูดวง หรือในทางไลน์ในคลิปวิดีโอข้างใต้นี้ค่ะ ปัญหาในเรื่องของการงานหลายคนอาจจะเคยประสบคือ ทำงานมาแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จในอาชีพที่ตัวเองทำ ต้องเปลี่ยนงานอยู่เรื่อยๆ พอเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ดี ถึงจะทำดีแค่ไหน พยายามอย่างไรก็ไม่เจริญก้าวหน้ามากนัก ในขณะที่บางคนอาจได้ทำงานที่ตัวเองไม่ได้รักและไม่ค่อยถนัด แต่ก็ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าไม่ต้องเปลี่ยนงานคือทำงานที่เดียวได้เลื่อนตำแหน่งบ่อย เงินเดือนขึ้นอยู่ตลอด หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจที่จับธุรกิจแค่ตัวเดียว ก็ทำแล้วรุ่งเรืองไปเลย ในขณะที่มีอีกคนจำนวนมาก พยายามทำธุรกิจหลายๆอย่าง ทุ่มเทแรงกาย แรงใจเต็มที่ แต่ทำอย่างไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เรื่องเหล่านี้มีที่มาที่ไปค่ะ เหตุจากกรรมเก่า เกิดจากในอดีตชาติ เคยอธิษฐานผูกมัดตัวเองไว้ เช่น ในอดีตชาติเคยเป็นทหาร แล้วได้ทำการอธิษฐานขอให้ชาติหน้าพ้นจากความเป็นทหาร ไม่ต้องข้องเกี่ยวกับอาชีพทหารอีกต่อไป พอมาถึงชาติปัจจุบัน ยังมีการผูกพันเดิมๆอื่นๆ ที่ต้องทำให้กลับมาเป็นทหารอีก แต่เพราะในอดีตเคยปรารถนาให้พ้นจากทหาร ก็เลยไม่เจริญก้าวหน้าในอาชีพนี้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ท่านผู้ฟังลองสังเกตไหมคะว่า บางคนทำอาชีพหนึ่งไม่รุ่งเรืองสักที แต่พอเปลี่ยนอาชีพใหม่ ได้เครื่องมือทำมาหากินใหม่ ที่ตรงกับจริต ก็เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว นั่นก็เพราะว่า อาจเคยอธิษฐานจิตไว้ หรือเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในอดีตชาติ รวมถึงมีความทรงจำเดิม หรือสัญญาเดิมที่เคยทำมาแล้วในหลายชาติ พอถึงเวลาส่งผล เช่น พอพ้นจากทหารแล้ว ขอให้ได้เป็นพ่อค้า พอลาออกจากทหารแล้วหันมาจับการค้า ก็จะเจริญรุ่งเรืองได้ นอกจากสาเหตุเรื่องของการอธิษฐานแล้ว ยังเกิดจากกรรมในด้านจิตใจ คือมีจิตริษยา คือแม้ตนเองจะเป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็งแล้วก็ตาม แต่เมื่อเห็นผู้ใดได้ดีกว่า ก็จะชอบจ้องจับผิด และสร้างเรื่องหลอกลวง ให้คนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง และคอยใส่ร้ายคนอื่นอยู่ตลอดเวลา หรือคอยเพ่งโทษผู้อื่นอยู่เสมอ หรือเป็นผู้ที่ชอบเยาะเย้ยผู้ที่ปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ขัดขวางไม่ให้เขาเจริญในทางธรรมได้ เช่น พอมีเพื่อนตัดสินใจจะบวชตลอดชีวิต ก็ไปพาเขาออกมาจากวัด พูดจาหวานล้อมให้เห็นดีเห็นงามในสุขทางโลก เพราะตนเองเป็นคนมีความเห็นผิดเช่นนั้น จนเป็นเหตุให้เขาต้องตัดสินใจไม่บวช หรือไม่สานต่อความตั้งใจที่จะเจริญก้าวหน้าในทางธรรม หรือแม้กระทั่งเคยสึกพระด้วยสาเหตุต่างๆ เช่น เคยเกิดเป็นผู้หญิงไปหลอกพระให้สึก เคยเป็นพ่อแม่บังคับให้ลูกสึกจากการเป็นพระด้วยกลอุบายต่างๆ เป็นต้น หรือเกิดจากการเคยทำบุญที่มีบาปมาปะปน เช่น ชอบทำบุญแบบบีบบังคับ ให้คนอื่น หรือบริวารคนอื่น ให้เขามาช่วยเรื่องทำบุญแบบไม่เต็มใจ หรือเบียดเบียนการทำบุญของคนอื่น มาเป็นของตนเองเพื่อเอาหน้า เหตุจากกรรมใหม่ การที่เราไม่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ใช่ว่าจะเอาแต่โทษกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว สาเหตุหลักๆของคนที่ไม่เจริญก้าวหน้า ก็เพราะทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม เกียจคร้านในการทำงาน ไม่เอาใจใส่ ไม่พัฒนาในเนื้องานที่ตนทำ เพราะจิตมัวแต่คิดเรื่องรายได้ที่น้อย ก็เลยทำให้น้อยตามรายได้ นอกจากนั้นยังเป็นผลมาจากการที่ชอบทำชั่วปะปนอยู่เสมอ แม้ว่าตนเองจะทำบุญเป็นประจำก็ตาม เช่น ทำงานในหน้าที่เก่ง แต่ชอบชวนคนอื่นไปกินเหล้าเข้าหาอบายมุข หรือมีชื่อเสียงในทางด้านชู้สาว หากเป็นหัวหน้างาน ก็มีนิสัยชอบส่งเสริมให้บริวารนั้นทำผิด ไม่ค่อยห้ามปราม กับส่งเสริมให้ทำความชั่ว เป็นผู้ที่ชอบเอาความดีเข้าตัว แต่เอาชั่วให้คนอื่น หรือไม่เคยตอบแทนบริวารในสิ่งที่เขาควรจะได้ หรือปิดกั้นทางเจริญของผู้อื่น เพราะไม่อยากให้ลูกน้องที่เก่งๆหนีไปจากตน จึงหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เขาแยกตัวออกไปพบกับความเจริญก้าวหน้า ซึ่งกรรมเหล่านี้เป็นกรรมขวางทางเจริญในหน้าที่การงานทั้งสิ้น ถ้าไปขวางใครไม่ให้เจริญ ผลกรรมก็จะตกอยู่กับตัวเราที่เป็นคนขวาง เราก็จะไม่เจริญในหน้าที่การงานเช่นเดียวกัน ซึ่งการแก้ไขนั้น ขอให้พิจารณาตัวเองอยู่เสมอว่า ในปัจจุบันเรากำลังทำอาชีพอะไรอยู่ แล้วตั้งสติใช้ปัญญา พิจารณา โดยมุ่งแก้ไขกรรม ทั้งในทางโลกและในทางธรรม ซึ่งการแก้ไขในทางธรรมนั้น เราสามารถทำได้โดย 1. การทำสังฆทานใหญ่ หรือตามกำลังทรัพย์ที่มี การทำสังฆทานโดยปกติแล้ว จะกระทำเพียงถวายเครื่องไทยธรรม โดยไม่จำเพาะเจาะจงกับภิกษุรูปใด ถ้าเป็นไปได้ ควรถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิดของตนเอง อย่างน้อย5 นิ้วขึ้นไป จะสร้างโดยวัตถุใดๆได้ทั้งสิ้น เครื่องบวชให้ครบชุด รวมไปถึงหนังสือธรรมะ โดยเวลาถวาย ให้ทำเหมือนการทอดผ้าป่า คือการหากิ่งไม้ มาปักที่ชุดของสังฆทาน แล้วเอาผ้าไตรจีวรของต่างๆ มาพาดบน ไม่ให้พระสงฆ์ท่านได้ชักผ้าไตรจีวรออก ซึ่งเป็นการแสดงการรับทานที่เราทำ ข้อสำคัญกว่าเรื่องวัตถุทานเป็นสิ่งที่เราหามาได้อย่างบริสุทธิ์ เงินที่นำไปซื้อของต้องมาจากแหล่งเงินที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เงินบาป เงินจากการพนัน รวมไปถึงเจตนาที่บริสุทธิ์ทั้ง3ระยะ ทั้งก่อนให้ ขณะที่ให้ และภายหลังจากการให้ไปแล้ว อย่าได้คิดเสียดายของแม้แต่น้อย 2. งดเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์สัปดาห์ละ1ครั้ง ความจริงการงดเว้นเนื้อสัตว์เป็นข้อวัดที่ส่งเสริมศีลข้อที่1 ซึ่งไม่เว้นก็ได้ แต่ถ้าทำได้จะเป็นผลดี เพราะเป็นการช่วยส่งเสริมไม่ให้เรามีส่วนร่วมในการฆ่าสัตว์มากขึ้น อันถือเป็นการเบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกัน เป็นการลดตัวลงให้มีความเมตตาต่อสัตว์ต่างๆ 3. ต้องถือศีล5หรือศีล8ให้เคร่งครัด ศีลที่ต้องให้การใส่ใจและเน้นเป็นพิเศษ ก็คือศีลข้อที่ 4 คืองดเว้นจากการพูดเท็จ อันจะเป็นเหตุให้เกิดความไม่เชื่อมั่นต่อตนเอง คือเวลารับปากใครแล้วต้องทำตามที่พูดให้ได้ หากมีเหตุขัดข้องหรือสงสัยอะไรก็ตาม ก็ควรจะบอกกล่าวเขาล่วงหน้า อย่าได้ไปสร้างความหวังให้คนอื่น และไม่ยอมทำตาม เป็นการสร้างกรรมที่จะขวางทางสำเร็จของตนเองไว้ สำหรับศีล8นั้น ถือในศีลหรือวันพระก็ได้ ไม่จำเป็นต้องถือทุกวัน แต่หากใครสามารถถือได้ ก็จะยิ่งเพิ่มบุญกุศลให้ตัวเองมากขึ้นไปอีก 4. การสงเคราะห์สัตว์ให้เป็นอิสระ การให้อิสรภาพถือเป็นทานสูงอีกอย่างหนึ่ง เช่นการปล่อยปลา ปล่อยนก กบ หรือเต่าที่กำลังจะตาย หรือมีความทุกข์ยากเท่าที่เรามีกำลังทรัพย์ โดยก่อนที่จะนำไปปล่อยนั้น ต้องนำไปถวายพระสงฆ์เพื่อให้ท่านอนุโมทนาบุญ และแผ่เมตตาให้ เพื่อเพิ่มอานิสงส์ให้มากขึ้น หลังจากนั้นให้ทำการพาติกรรม ก็คือการขอซื้อคืนจากท่าน ด้วยจำนวนเงินที่เราไปซื้อมากกว่าครั้งแรก ถือเป็นการส่งเสริมการละกิเลสเรื่องของความโลภ การขอซื้อคืนอาจทำได้ด้วยการขอซื้อคืนด้วยเงินที่เท่ากัน หรือต้องมากกว่าเท่านั้น แต่ระวังอย่าไปขอซื้อคืนด้วยเงินที่น้อยกว่าเดิม เพราะนั่นจะเป็นการติดหนี้สงฆ์เพิ่มขึ้นไปอีก ที่สำคัญ เวลาจะนำสัตว์เหล่านั้นไปปล่อย ต้องดูสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม กับสภาพความเป็นอยู่ของสัตว์เหล่านั้นหรือไม่ หากไปปล่อยในสถานที่ไม่เอื้ออำนวย ทำให้เขาอยู่ได้อย่างลำบาก ก็จะเป็นการสร้างบาปให้มากขึ้นไปกว่าเดิม 5. หมั่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นประจำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ขอให้เรายึดหลักการปฏิบัติบูชาเป็นสำคัญ คือการศึกษาประวัติของท่าน และน้อมนำคุณธรรมคุณงามความดีของท่าน มายึดถือปฏิบัติตาม ถือเป็นการปฏิบัติบูชาแบบสูงสุด และเวลาขอพรจากท่าน ก็คือให้ขอพรเฉยๆ อย่าได้ไปติดสินบนทำการบนบานเป็นอันขาด เพราะจะเป็นการลดบุญของตนเอง ทำให้จิตตกลง ไม่เป็นกุศล หรืออยากขอพร ในสิ่งที่เป็นไปทางที่ผิดหลักศีลธรรม เพราะนอกจากจะไม่ได้สมปรารถนาแล้ว ยังเป็นการสร้างกรรม ขวางทางเจริญขึ้นมาใหม่อีกต่างหาก 6. การถอนคำอธิษฐาน หากพบว่าตนเองทำงานไม่มีความสุข ไม่เจริญก้าวหน้า ถูกบังคับกดดัน หรือเจริญก้าวหน้าได้ช้าภายหลังจากที่ทำบุญมาแล้วอย่างสม่ำเสมอ ก็ต้องทำการปลดล็อกตัวเอง คือการหมั่นสวดมนต์ แล้วท่องบทถอนคำอธิษฐานที่เคยมีมาตั้งแต่อดีตชาติ เพื่อที่จะได้หมดเวรหมดกรรมในงานนั้นไป โดยให้กล่าวคำอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้า ชื่อ ขอแผ่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ในอดีตชาติ ถึงชาติปัจจุบันอันที่สุดประมาณค่าไม่ได้ ส่งถึงผู้ใกล้ชิด อันมีพ่อ แม่ ญาติสนิท ผู้มีคุณที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือมาก่อน หนใดหนหนึ่ง แม้อยู่ไกล หรือไม่ได้รับรู้ ก็ขอให้มีความสุข มีสุขด้วยเทอญ ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิต โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยขัดขวางงานที่ทำ ให้ระบุงานที่ทำที่กำลังขัดข้อง ขอให้ทุกท่านสภาพวิญญาณโปรดมารับบุญกุศลนี้ เมื่อท่านพอใจและได้รับบุญกุศลแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม และถอนตัวออกจากอุปสรรคที่คอยขัดขวางในงาน ระบุงานที่ทำ และตัวข้าพเจ้า ขอให้อโหสิกรรม ไม่ติดใจในกรรมใดๆทั้งสิ้นต่อท่าน หากท่านไม่ได้รับด้วยเหตุผลใดก็ตาม ขอฝากบุญกุศลนี้กับพระแม่ธรณี ท่านท้าวจตุโลกบาล พระยายมราช เมื่อพบเห็นท่านเมื่อใด ขอจงโปรดมอบบุญกุศลนี้ด้วยเทอญ และขอพลานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ จงดลบันดาลให้งานที่ทำหมดสิ้นไปด้วยอุปสรรคทั้งปวง ด้วยพลังแห่งอำนาจบุญนี้โดยเร็วพลันด้วยเทอญ